Digital Disruption นะครับ Innovation กับ Disruption นะครับมันต่างกัน Evolution หรือ Revolution มันต่างกัน Evolution หรือ Innovation มันคือการพัฒนาบนสิ่งเดิม ที่เรามีอยู่แล้วให้ดีขึ้นทีละนิดทีละนิด incremental improvement แต่ disruption หรือ revolution คือการมาของสิ่งใหม่ ที่ไม่เคยยึดติดหรือพึ่งพา infrastructure เก่าหรือสิ่งเก่า แต่มันมาแทนที่สิ่งเก่าและสามารถทำงานได้ดีกว่าสิ่งเก่าได้หลายเท่าตัว ยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆคือ ถ้าสมมุติเราโยนโจทย์ไปให้กับผู้ประกอบการว่าจะทำยังไงให้โลกของเรามีแสงสว่างมากยิ่งขึ้น innovation หรือ evolution ก็ฉันก็มีเทียนไขอยู่แล้ว ก็คงจะไปเอาไปล่าปลาวาฬมามากขึ้น มาทำเป็นเทียนไขให้มันใหญ่ขึ้นยาวขึ้นจุดไฟได้นานขึ้น มันพัฒนาบน legacy system สุดท้ายก็ให้แสงสว่างกับโลกมากยิ่งขึ้น แต่ revolution หรือ disruption เนี่ยมันคือไฟฟ้าการคิดค้นไฟฟ้าเลย ซึ่งส่วนใหญ่คนที่คิดค้นไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่มาจากการทำเทียนไขมาก่อน เพราะว่าการมาของไฟฟ้าไม่ได้เกิดขึ้นจากการมานั่งพัฒนาเทียนไขอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราพัฒนาเทียนไขทุกวันยังไงก็ไม่เกิดไฟฟ้า มันไม่ได้ใช้ ดี เอ็น เอ ของเทียนไขเลย ไม่ได้ใช้ ดี เอ็น เอ เก่าเลย มันเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำแล้วพอไฟฟ้ามันออกมาเนี่ยมันให้แสงสว่างได้ดีกว่าเทียนไขพันเล่มหมื่นเล่มทั่วโลก มันมาแทนที่เทียนไขแล้วมันมาทำงานได้ดีกว่าสิ่งเก่ามหาศาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Digital Disruption คือการมาของสิ่งใหม่ที่นะครับสร้างบนสิ่งใหม่ ไม่ได้สร้างบนสิ่งเก่า แล้วมันทำงานได้ดีกว่าสิ่งเก่าได้หลายเท่าตัวนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้สิ่งเก่าเลย แต่ตอบโจทย์ได้ดีกว่า ที่จะมาแทนที่ legacy system เราก็เลยใช้คำว่า disruption แทนที่จะใช้คำว่า innovation นะครับเราก็ใช้คำว่า revolution แทนที่จะใช้คำว่า evolution